การจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมตำบล เป็นกระบวนการในการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบลตามนโยบายของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ที่กำหนดให้ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดละหนึ่งตำบล ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเกษตรกรในพื้นที่ประกอบด้วย ด้านหนี้สินเกษตรกร ด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ด้านที่ดินทำกิน ด้านราคาสินค้าเกษตร ด้านสวัสดิการเกษตร สิทธิเกษตรกร และความไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านสังคม คุณภาพชีวิต รวมทั้งด้านอื่นๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายจิรวดีสินธรรม นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยค่ะ ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อยสิบเอ็ด ไร่ สี่สิบสาม ตารางวา มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ประชากรในพื้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน ประกอบอาชีพเกษตรกร สามพันสองร้อยสิบเจ็ด คน เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรประมาณ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า ไร่ ห้าสิบสาม ตารางวา ของพื้นที่ทั้งหมด โดยส่วนใหญ่มีการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกข้าว ทำสวน ไม้ยืนต้น และมันสำปะหลังเป็นต้น ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าสงวน และมีภูเขาล้อมรอบ เกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว ยังขาดการวางแผนการบริหารจัดการเพาะปลูกที่ดีสำหรับการทำการเกษตร ทำให้เกษตรกรไม่สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกเริ่มต้น ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต ทำให้บางครั้งผลผลิตทางการเกษตรมีปริมาณที่มาก ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขาแก้วนั้นมีราคาที่ต่ำค่ะสำหรับแนวทางในการพัฒนาของตำบลเขาแก้วนะคะ ก็ในส่วนของเทศบาลกับเกษตรกรนะคะ ทางเทศบาลเราจะมีงบประมาณที่จะสนับสนุนค่ะให้ทางเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และอีกส่วนหนึ่งอยากให้ภาครัฐอย่างเช่น สภาเกษตรเนี่ยให้มีเข้ามามีส่วนร่วมโดยการที่มีการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรค่ะ เพื่อจะได้มีความรู้มากเพิ่มขึ้นค่ะ
จากการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ได้พบว่าเกษตรกรในพื้นที่นั้นยังประสบปัญหาเรื่องของที่ดินทำกิน ซึ่งทับซ้อนกับที่สาธารณประโยชน์ และพื้นที่อื่นๆ สอง ประเด็นปัญหาที่พบ ก็คือแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของเกษตรกรเองเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้เพื่อการเกษตรในตลอดทั้งปี และประเด็นปัญหาที่สาม พบว่า ผลผลิตของการปลูกข้าวในพื้นที่ตำบลเขาแก้วไม่เพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือน จากประเด็นปัญหาดังกล่าวนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย จึงได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และจัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโสภาคุ้มคำค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้า พื้นเมืองบ้านนาปนาดหมู่ สิบสอง นะคะ อ่า สถานที่ตั้งของกลุ่มคืออยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสอง หมู่ สิบสอง ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคำพองปัญญาคำค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเขาแก้วกรมเกษตรปลอดภัยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประมวลจุนกองฮ้อ เป็นประธานเกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวเพื่อการผลิตตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ แรงบันดาลใจในการปลูกข้าวนี่ก็ครับมีมีแรงบันดาลใจมาจากข้าวของเฮาเนี่ยเพื่อพื้นที่ของเฮามันน้อย แต่ว่า เฮาอยากได้เฮ็ดให้มันหลายๆ เพราะว่าข้าวนี่เป็นอาหารเป็นพืชหลักของเฮาเพราะว่าจั่งใด เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องกินข้าวก่อนนะครับแรงบันดาลใจของเฮาก็คือว่าอยาก กินข้าวที่มัน ปลอดภัยไร้สารพิษแล้วเฮาก็เลย ยึดหลักเกษตรอินทรีย์
การจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกร โดยได้มีการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยน แบบมีส่วนร่วม ซึ่งทำให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยได้รับทราบปัญหาและความต้องการของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ จนนำมาสู่การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรให้เป็นรูปธรรม ที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้ว่าเกษตรกรได้ทำเกษตรในรูปแบบที่ต่างคนต่างทำ มีความเข้าใจในทิศทางของตนเอง มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป จนบางครั้งเกษตรกรเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของราคาสินค้าเกษตร ทำให้เกษตรกรโดนเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง จนนำไปสู่การไม่รับความเป็นธรรมด้านราคาสินค้าเกษตร จากการดำเนินการดังกล่าวทำให้เกษตรกรในพื้นที่เกิดการรวมกลุ่มจนนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคง ให้กับเกษตรกรในตำบลเขาแก้วอย่างยั่งยืน จากการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย